ผมเลี้ยงตำปลาครับวัน
เริ่มเสียง
ไม่ยิ่งไม่ยิ่งเรื่อง <laughs> วันผมนะครับไม่ยิ่งเรื่องครับมาเล่นบ้านน้ำครับอย่างนี้ก็ ครับอยู่บ้านใดกันนั่นนี่ครับ
มันโคกจ้า
โคกจ้ะ มันตอนจ้ะ
บ้านบ้านต้อน
มันดอกแดงจ้า
อันนี้บ้านต้อน
มันตอนมันตอนจ้ะ
อันนี้บ้านต้อนนี่บ้านไหนนี่
มันโคกจ้า
อันนี้บ้านโคกอันนี้นะครับ
มันขอจ้ะ
อันนี้บ้านข้อบ้านข้อยังตลาดเนาะ
จ้ะ
อันนี้บ้านไหนครับ
ฮัลโหลกินข้าวอยู่
ประเด็น
บ้านประแดงกันอยู่ทางบ้านดงเคียงบ่
บอทางทางโรงเรียนเยาบ่
ตอนนี้แหละ
เอาขังเรื่องนี้ว่าโอ้เข้าใจแล้ว ครับมื้อนี้ครับเอา
เอาส่อนออกกันที่หลัง
ครับเอา เอาเทียบบ่ครับเทียบบ่
เท่เลย
เทียบเลยเอาเราตัวเทียบบ่
เท่เบิร์ดแล้วล่ะ
เอาโอเคครับผม ครับ
อีมีหอดตีนลูก
นี่นะครับนี่ ครับมื้อนี้
ให้ไปทั้งหลังเลย
เป็นมื้อที่แบบว่า แบบเจ๊กสิว่าเปียกว่าเปียกครับเป็นนานๆที่เลยครับที่ส่วนยิ่งมากินน้ำครับ นะครับ ผมเพราะว่าโดยปกตินี่ส่วนมากก็เป็นผู้ชายนะครับ
ปกติมีแต่ผู้ชาย
มีคนขอมาหลายครับทั้งหยังแหน่มุกจีบสาวหยังก็เลยเออก็เลย เอาเฮียแต่เบิ้งแหละครับ ผมเนาะทางใดก็อย่าว่ากันนะครับ อันนี้คำเดวสุภาพก็ขออภัยหลายนะครับเด้อ นี่ มาครับมาทางใดก็มากินน้ำกันครับเอาเอาอีละ อันนี้เรียนเรียนเรียนอยู่มอใดครับนี่เรียน
เอาไปเตย
มสองจ้ะ
มสองจ้ะ
มสองมมหยังกันนะ
มสอง
มสอง
มสองโรงเรียนนักตาวิทยาคารเนาะ
จ้ะ
อ๋อครับครับเอาเอาเลยเอาเลยเอากินกิน
เออนะมสองเอง
อีกินแน่
อืม อืม
เตยเอาเลยเตย
ไอเปิดเลยเปิดเลย
เตยเปิดเลยได้แสบบ่ร้าน
เดี๋ยวเลยดิ
ซิมให้เบิ่งก่อน
ไม่ไปซื้อร้านไหน
ซื้อร้านนี้เอียง
อย่างอย่าง
เนี่ยเอียงนะ
อย่างในบ้านเนาะ
กูทาโดนโดน โดนบ่ไอ
เออกับโดนนี่มันคนหลายมั้ง
หลาย แต่บ่ไอ
อืมมันก็รสชาติก็ดีอยู่ อืมใช่เลยอยู่ ก็กินอยู่ใช่อยู่
เอาแม่เตย
อืมอืม
มาเปิดอีตีน
เตยตาม
อืม
โอ้ยอีกูก็เขินให้ละ
อืม
คืน